มีคนจะมาสารภาพกับคุณ เรามาดูพลังงานไพ่เขาคนนี้เป็นใครทำไมถึงต้องมาสารภาพกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาคนนี้เป็นใคร ทำไมเขาถึงต้องมาสารภาพกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คนคนนี้ทำไมเขาต้องมาสารภาพกับคุณ เป็นดวงโดยรวมนะ5 ใบนะ มีคนจะมาสารภาพกับคุณ 5 ใบ คนคนนี้ทำไมเขาต้องมาสารภาพกับคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใต้สำรับ คนคนนี้ เป็นชาวธาตุดินประสบกันก่อน เป็นคนเก่าๆของคุณเอง คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากจะมาสารภาพกับคุณ เขาอยากจะมา ขอโทษคุณ คนคนนี้ จากที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาอยากมาพูดคุยกับคุณ อยากจะมาสารภาพผิดกับคุณ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไป ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ นายออฟสอบ เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขาเครียดมากเวลานี้ คนคนนี้ เขาเครียดมาก จากเรื่องราวที่ผ่านมา เขารู้สึกผิด เขารู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไม่ดีกับคุณ เขาคิดมาก เขากังวล ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้ คิดมากเหมือนจะสำนึกผิด คนคนนี้ ชาวธาตุลม ที่ผ่านมา เขาเจ็บปวด เขาเสียใจ กับเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ ที่เขาทำให้คุณเสียใจ ที่เขาไม่ ทำให้คุณเจ็บปวด เขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน คนคนนี้ สิบดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม เขาสำนึกได้ เขาสำนึกผิด ที่ผ่านมาเขาก็ทำให้คุณเจ็บใจ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง เขาก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน ต่างคนต่างเสียใจ ต่างคนต่างเจ็บปวด สิบดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม เขาอยากกลับมาขอโทษคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณจากเรื่องราวที่ผ่านมา ที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณ มาสารภาพผิดกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เรามาขยายไพ่นะ เขาจะมาจริงจังจริงใจกับคุณต่อจากนี้ไป คนคนนี้เขา จะจริงใจกับคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขากังวลต่างๆ เรื่องราวที่ผมทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้ เขาจะมาสารภาพผิดกับคุณ คนคนนี้ ถึงแม้เขาจะเป็นคนมีอีโก้นะ แต่เขาก็สำนึกผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำคุณลงไป เขาจะมาหาคุณ เขาจะมาขอโทษคุณ เขาจะมาสารภาพผิดกับคุณ พลังงานไพ่ดีมากๆ คนคนนี้เขาจะมาขอโทษคุณ จะมาสารภาพผิดคุณ หวังว่าคุณคงยกโทษให้เขา คนคนนี้